สวัสดีครับวันนี้อยู่ในรายการหำจระเข้เราก็อยู่ในเกม
ไอ้มึงเปิด
Point Blank Garena อยู่กับคุณออฟและคุณโอม ครับ แค่นี้แหละ ไอ้เจ้า เราจะมา ยิงมันกัน นะครับ ผมก็กระตุกกระตุกหน่อยกระตุกมันค้างครับไอ้เจ้า เอ้ยเอ้ยอ้าว เล่นคิดอาเบะทำไมวะ คุณได้ใส่ฉายาไหมเนี่ยมึงได้ใส่ฉายาบ่อยโอม
ไม่
อ้าวทำไมมึงยิงกูสองนัดโอ้
เออจะทำก็ทำไม่มีใครด่า
หน้าหนังหีเอ้ย
ไม่มีใครด่าไม่มีใครว่า
โอ้ เอ้าแล้วนี่ใครเนี่ยใครมานอนตายเนี่ย
ทำเลย
แล้วมึงคิดว่าใครเรา
อุ้ย
กดไม่ทัน
<laughs> เมื่อกี้กูได้ยินเสียงติ๊ดแต่ว่ามึงไม่กดกูไม่เป็นไร
ต้องมันไม่ระเบิดเนี่ย
ก็กูยิงหัวมึงพอดี
แล้วมึงก็จะลั่นมึงไง
โอ้ย มึงเล่นตัวผู้ชาย ไอ้ตุ๊ดเล่นตัวผู้ชาย ผู้ชายเล่นตัว
มึงอะตัวผู้หญิงไอ้หน้าหนังหีโต๊ะเอ้ย
เอ้ยเดี๋ยว มาดูท่ากูนอนดิ แม่งนอนท่าอะไรของมันไม่รู้
วัน ก็หัวไว้ น้องน้อยน้องน้อยน้อยป้าอย่ายิงกู โอ๊ตบอก
เอาอะไรวะกูยิงใส่ตั้งหลายนัดแม่งไม่ตายสักนัดเลย แฮ่ มึงยืนยิงเนี่ยทำ
ไม่ได้ยิงเล่นแต่ยิงโดนกู
เอ้าเดินวนอยู่นั่นไหนฮะ มึงจะวนไปถึงไหน มึงฉวยโอกาส
ไปที่รู้อันนี้ทีโอพี
โอ้ย
อันนี้ทีโอพีวิ่งไปเสียบตูดเขาอ่อยเลย
แพ้แน่เลยตรู แพ้แน่เลยตรูแพ้แน่เลยตรู
ปาระเบิดยัด